รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
เราไปกันที่จังหวัดชลบุรี ยิ่งใหญ่พิธีประดับปีกอ่อน SEAL มนุษย์กบ นักทำลายใต้น้ำจู่โจม รุ่นที่ ห้าสิบสาม จาก หกสิบแปด นายจบเพียง ยี่สิบห้า นาย ที่บริเวณหน้าศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ กองเรือยุทธการเกาะพระอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี เป็นภาพการฝึกการเข้าตี และยึดที่หมายชายฝั่งทะเล ที่มีข้าศึกยึดครองอยู่ด้วยเรือเร็วโจมตี และทางอากาศยานโดยเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งเป็นภารกิจสุดท้ายของการฝึกเพื่อเข้ารับการประดับปีกอ่อนจากพลเรือตรีอนันต์สุราวัลย์ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ กองเรือยุทธการที่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ กองเรือยุทธการเป็นหน่วยรับผิดชอบการฝึกโดยคัดเลือกอาสาสมัครทหารประจำการ หนึ่งร้อยสามสิบ นายผ่านเกณฑ์การทดสอบเข้ารับการฝึก หกสิบแปด นายมีผู้สำเร็จการฝึกอบรมจำนวน ยี่สิบห้า นาย เป็นข้าราชการกองทัพเรือ สิบแปด นาย กองบัญชาการกองทัพไทย หนึ่ง นาย กองทัพบก สาม นาย กองทัพอากาศ หนึ่ง นาย และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สอง นาย ใช้ระยะเวลาในการฝึกอบรม สามสิบสาม สัปดาห์ประมาณ แปด เดือน และในโอกาสที่นักเรียนหลักสูตรนักทำลายใต้น้ำจู่โจมกองทัพเรือไทยที่รู้จักกันดีในนามของ SEAL หรือมนุษย์กบ รุ่นที่ ห้าสิบสาม รุ่นล่าสุดสังกัดหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ กองเรือยุทธการ ที่จบหลักสูตรนักทำลายใต้น้ำจู่โจมรุ่นที่ ห้าสิบสาม มาด้วยความยากลำบาก พลเรือตรีอนันต์สุราวัลย์ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการ ได้ประดับเครื่องหมายแสดงความสามารถนักทำลายใต้น้ำจู่โจมปีกอ่อน เป็นการชั่วคราวก่อนเพื่อเป็นการแสดงความยินดีแก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรมในเบื้องต้นท่ามกลางญาติมิตร พ่อแม่ พี่น้องและเพื่อนๆจากสี่เหล่าทัพได้แก่กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่ของผู้ผ่านการฝึกอบรมบางรายถึงกับปล่อยโฮออกมาแบบกั้นน้ำตาไม่อยู่ด้วยความปลาบปลื้มปิติและตื่นเต้นตื้นตันใจที่ลูกรักผ่านการฝึกอบรมอันแสนจะหฤโหดนี้มาได้หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการนสลกลหรือทั่วไปเรียก SEAL หรือมนุษย์กบเป็นหน่วยรบพิเศษสังกัดกองทัพเรือยุทธการหรือกองเรือยุทธการของกองทัพเรือไทยซึ่งฝึกหนักที่สุดในบรรดาหน่วยรบพิเศษของทุกเหล่าทัพไทยผู้บังคับบัญชาจนปัจจุบันคือพลเรือตรีอนันต์สุราวัลย์มีรองผู้บัญชาการได้แก่นาวาเอกบรรพตนิธิณัฐอาภาสิริ และนาวาเอกสุริยันสำราญใจ หลังจากนี้พลเรือเอกณัฐพลเดี่ยววานิชผู้บัญชาการกองเรือยุทธการผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกองเรือยุทธการที่มีหน้าที่บังคับบัญชารับผิดชอบ ในส่วนกำลังรบของกองทัพเรือไทยควบคุมการปฏิบัติการทางเรือ และการสงครามพิเศษทางเรือ จะมาประดับเครื่องหมายแสดงความสามารถนักทำลายใต้น้ำจู่โจมรุ่นที่ ห้าสิบสาม ที่ผ่านการฝึกอบรมในครั้งนี้อย่างเป็นทางการต่อไป
เสร็จจากตรงนี้นะครับครูฝึกก็จะแยก โอเคนะ เดี๋ยวตามเพื่อนไปเก็บสมุดแล้วไปพบ
ก่อนรูปก่อน เดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึง เก่งมากพ่อ ไม่เอาไม่ร้อง สุดยอด เก่งมากเก่งมากเก่งมาก ยอดเลยลูก ขอบคุณมาก ดีเลยพ่อ แล้วจะมาบอกแก
เอาวะเลย
ประเทศชาติต่อไป
อีกมือหนึ่ง มองกล้องครับ อ่านั่นแหละมองกล้องครับ